พบกับผมและเกมบันลือโลกที่นี่เร็วๆนี้ สนุกแน่ เย้
มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับตุ้มในเกมบันลือโลกเร็วๆนี้ค่ะ
ครีพร้อมแล้วคุณผู้ชมพร้อมไหมคะกับ The Biggest Game Show in the World เร็วๆนี้ค่ะ
ขอให้พี่น้องชาวไทยนะครับ ช่วยเชียร์เจฟฟรีย์ด้วยนะครับ ใน The Biggest Game Show in the World เร็วๆนี้ครับ
แล้วมาช่วยเชียร์แนมด้วยนะคะ ในเกมบันลือโลกเร็วๆนี้
พบกับติ๊กในเกมบันลือโลกเร็วๆนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อยานินนะคะอัครกุล ชื่อเล่นว่าแจน เป็นคนกระบี่ค่ะ แต่อยู่กรุงเทพนะคะ กระบี่อยู่อ่าวลึกค่ะ ปัจจุบันนะคะเป็นสตันอยู่ อายุ 39 นะคะ อายุเยอะ แต่ใจสู้ค่ะ ยังไงก็ขอแรงใจช่วย นะคะ สตันหญิงคนนี้ของไทยด้วยสักคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อโจนะครับ ก็ปกตินี่แข่งไตรกีฬาอยู่ว่ายน้ำจักรยานวิ่ง แล้วก็เล่นฟิตเนสนะครับ ยังไงวันนี้ Biggest Game Show นี้ชนะแน่นอนครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเจนบริษัทสิริสัมพันธ์เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษค่ะ เป็นนักมวยค่ะ We're gonna knock out biggest game show in the world. Let's go!
สวัสดีค่ะ จันทรรัตน์จิรบุญญานนท์ค่ะ วันนี้สนใจที่จะมาเล่นเกมบันลือโลก รู้สึกว่าท้าทาย แล้วแฟนก็เคยเล่นเกมระดับเอเชียมาแล้ว เราจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะตามเจริญ <laughs> จะตามรอยแฟนของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ BG 27 นะคะ ชื่อแพรดาจตามลานะคะ ชื่อเล่นชื่ออูค่ะ มาจากกรุงเทพมหานครนะคะ สาเหตุที่มาร่วมเกมนี้ก็เพราะชอบความ ท้าทายนะคะ แล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของ 30 คนไทยที่ได้ไปมาเลเซียนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโบพรทิพย์เกียรติวงศ์หงษ์ BG 28 ค่ะ มาจากกรุงเทพค่ะ ก็เบื่องานประจำอะค่ะ เป็นพยาบาลมานาน ก็อยากจะลองเปลี่ยนอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตนะคะ อีกอย่างชอบความท้าทายเลยอยากมาลองเล่นเกมบันลือโลกดูค่ะ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณชาดลบุญประกอบนะคะ ชื่อเล่นชื่อหนึ่งค่ะ หมายเลข BG 30 ค่ะ พร้อมลุยไปกับเกมบันลือโลกนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สุรพงษ์ล้อมวงพาณิชย์นะครับ จากกรุงเทพนะครับ เกมบันลือโลกวันนี้ ผมคิดว่าผมทำได้แน่นอนครับ ไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้ นอกจากลงมือทำครับ
สวัสดีครับ ชื่อจีครับ จีรศักดิ์โคกศรีครับ เรียนที่มสยามครับ วันนี้ที่มานะครับ เพื่อจะพิชิตเกมครับ แล้วก็ใช้ความพลิ้วไหวและร่างกายตัวเองให้เป็นประโยชน์ครับ เกมบันลือโลกแล้วเจอกับผมครับ
สวัสดีครับผมเอิมจักรพงษ์หาเชียงชัยนะครับมาจากจังหวัดขอนแก่นครับผม ถึงหน้าตาผมอาจจะหล่อสู้ใครไม่ได้ครับแต่หัวใจกับความกล้าผมเกินร้อยแน่นอนครับผม ผมจะพิสูจน์ว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับจะพิสูจน์ในเกมบันลือโลกครับผม
สวัสดีครับผมตึง ศิริวัฒน์พุทธาครับมาจากขอนแก่นครับ ประสบการณ์ ได้ผ่านการ แข่งขันวิ่งระยะไกล ประมาณ200 สนามนะครับ วิ่งขึ้นตึกใบโยก ตึกบัญญัติฮี วิ่งดอยตุงนะครับ ก็ ขอโอกาสผมนะครับ สูงวัยใจเกินร้อยครับ The Biggest Game Show in the World
สวัสดีค่ะเสริมสิริเมธีวรกุลค่ะคนกรุงเทพนะคะอยู่บางพลัดค่ะชอบออกกำลังกายมากค่ะ ไปเจอประกาศของ The Biggest Game Show ใน Facebook นะคะ ก็มั่นใจว่าแข็งแรงพอค่ะจะนำชัยชนะให้ประเทศไทยได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อสลันยูอินเมืองครับชื่อเล่นชื่อแซลอายุ 25 ปีครับ ผมมาจากแคลิฟอร์เนีย LA ครับบินมา across the world just to be in the biggest game show ครับแล้วก็ผมอยากจะเป็นตัวแทนของคนไทยแล้วก็มาเล่นให้ทีมไทยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมวิทยามีมุ้ยนะครับผมมีเป้าหมายของชีวิตก็คือต้องการที่จะมีเครดิตมีชื่อเสียงทางด้านพละกำลังให้ได้เพราะฉะนั้นรายการนี้ต้องการคนที่มีพละกำลังมีความฮามีความโหดในตัวผมตอบโจทย์ของรายการได้แน่นอนและผมต้องการที่จะคว้าแชมป์ในรายการเกมบันลือโลกนี้ให้ได้เพื่อนำชื่อเสียงของคนไทยเนี่ยเผยแพร่สู่ต่างประเทศ ผมมีความมุ่งมั่นที่ ต้อง ชนะให้ได้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นผมมุ่งมั่นเต็มที่ที่จะชนะรายการนี้ผมคิดว่าตรงกับความต้องการผมแน่นอน ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อโตโต้มาจากเชียงใหม่ มาที่นี่ก็เพราะว่าโอกาสคนเราถ้าปล่อยให้โอกาสผ่านไปโดยไม่ทำให้ดีที่สุดมันจะเสียใจภายหลังผมไม่ต้องการเช่นนั้นแล้วผมอยากจะบอกคณะกรรมการว่าผมอยากเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยไปแข่งเกมบันลือโลกที่มาเลเซียเกิดเป็นไก่ชนต้องชนเกิดเป็นคนต้องสู้เกมบันลือโลกเจอกันที่มาเลว้าว
สวัสดีค่ะพัชรินทร์เฟื่องฟูชื่อเล่นชื่อจุ๋มมาจากจังหวัดอำนาจเจริญเป็นตัวแทนของภาคอีสานหนูก็อยาก จะไป เหมือนคนบ้าพลัง หนูชอบ สุดยอดเป็นตัวแทนของเอกวิทยาศาสตร์การกีฬาด้วยค่ะ เจอกันที่เกมบันลือ โลก ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมกิตณัฐกิจนะครับ ก็เป็นคนกรุงเทพนี่แหละครับ ก็อย่างที่เห็นกันนะครับว่ารายการนี้เป็นอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นมาก ผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยาก มีส่วนร่วมที่จะไปแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังไงก็ ฝากเชียร์ฝาก ให้กำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมคุณศักดิ์ทองสมานครับ ผมอายุ 24 เรียนจบมาจากอัสสัมชัญ University มหาลัยอัสสัมชัญครับ ผมอยากจะมาร่วมรายการนี้เพราะว่าเป็นรายการที่ ท้าทายความสามารถและผมจะนำชื่อเสียงมาให้ประเทศไทย แล้วก็ พี่น้องชาวไทยทุกคนครับ
สวัสดีครับ เมธาเจริญมุตปิงนะครับ อายุ 24 นะครับ ก็ พูดตรงๆนะครับ ไม่ได้อยากทำเรื่องยิ่งใหญ่ประมาณว่าเป็นตัวแทนคนไทยอะไรครับ ขอพูดความจริงเลยแล้วกันว่า ผมอยากที่จะหาประสบการณ์ของตัวเองนะครับ ไม่อยากที่จะปล่อยให้โอกาสมันผ่านลอยไปนะครับ ก็อยากที่จะไปมาเลเซียนะครับ ถึงผมจะพูดว่าไม่ได้อยากเป็นตัวแทนประเทศไทย แต่ว่าก็อยากที่จะไปคว้าชัยนะครับ แล้วก็ให้คนไทยนะครับ ได้ดูการแข่งขันนะครับ ระดับโลกที่มีคนไทยเป็นส่วนร่วมแข่งขันนี้นะครับ แล้วก็เชียร์คนไทยด้วยกันขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อรุตนรุตนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็แค่ มาเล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  ก็ไม่มีอะไรอยากไปมาเลเซียครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมสิทธาสว่างศรีนะครับ ถึงแม้อาจจะไม่เป็นผู้แข่งขันที่ดีเป็นนักกีฬาที่ดีแต่รับรองว่าเป็นเชียร์ลีดเดอร์ที่ดีแน่ๆงานนี้สู้ตายครับ
สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ ชื่อจริงชื่อติริยาจันทผองค่ะ มาจากจรัญสนิทวงศ์ค่ะ อยากไปมาเลยเพราะว่าอยากไปพิสูจน์ค่ะ พิสูจน์ความสามารถค่ะ เพราะตอนนี้ยังหาความสามารถของตัวเองไม่เจอค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุขอให้ทีมไทยชนะเถอะครับ